เผยสามปัจจัยเกมรุกปืนใหญ่ทำไมถึงปืนฝืด จะเป็นเพราะอะไรมีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง เดี๋ยวมาติดตามกันได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ
ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง
ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับเราคงเห็นคำวิจารณ์อันเผ็ดร้อนของพอล สโคกันมาแล้วว่าหากปีนี้ไอ้ปืนใหญ่ได้แชมป์เนี่ยก็คงเป็นแชมป์ที่ไม่มีเสน่ห์เพราะเกมรุกของพวกเขาเนี่ยจืดชืดแน่นอนว่าแฟนบอลอาร์เซนอลหลายคนนะครับหรือแม้แต่แฟนบอลทีมอื่นก็บอกว่าไม่แฟร์เลยที่จะวิจารณ์ไอ้ปืนใหญ่แบบนี้ถึงวิธีการคว้าแชมป์ทว่าในคำพูดเหล่านั้นนะครับเมื่อเจาะลึกลงไปดีๆเนี่ยมันก็กลับมีข้อเท็จจริงซ่อนอยู่เพราะณเวลานี้ครับสิ่งที่อาร์เซนอลโดนตั้งคำถามมากที่สุดก็คือเกมรุกที่ระยะหลังเนี่ยผลงาน drop ลงมากว่ามาตรฐานของตัวเองอย่างชัดเจนวันนี้เราเลยจะมาไขข้อสงสัยนี้กันว่าเพราะอะไรเกมรุกของปืนใหญ่ทำไมถึงกลับปืนฝืดมันมีที่มาที่ไปจากสาเหตุอะไรบ้างแล้วพวกเขาเกมรุกผลงานอยู่ในขั้นย่ำแย่จริงหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวมาติดตามไปพร้อมๆกันนะครับเริ่มจากประเด็นแรกก่อนเลยครับผมเมื่อแนวรุกเนี่ยพากันฟอร์มตกแม้ว่าเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอาร์เซนอลจะได้ลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกนัดสุดท้ายรอบลีกเฟสด้วยการเอาชนะไครัตอามาตี้ไปได้สามประตูต่อสองพร้อมกับการสร้างสถิติชนะรวดแปดนัดในรอบนี้แถมยังเป็นทีมที่ยิงประตูเยอะที่สุดและเสียประตูน้อยที่สุดจากทั้งหมดสามสิบหกทีมด้วยการทำไปทั้งหมดยี่สิบสามประตูและเสียไปเพียงสี่ประตูจากแปดนัดดังกล่าวแต่ทำไมทำไมพอไม่ใช่เวที ยู ซี แอล เนี่ยและกลับมาในพรีเมียร์ลีกผลงานถึงแตกต่างกันได้ขนาดนี้แน่นอนว่าในลีกเนี่ยถ้าพูดถึงเกมรับยังไงทุกคนต่างก็ยอมรับกันอยู่แล้วว่าแนวรับของอาร์เซนอลเนี่ยเหนียวแน่นจริงๆครับด้วยสถิติการเสียไปเพียงสิบเจ็ดประตูจากยี่สิบสามนัดซึ่งเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกเช่นเดียวกันแต่ถึงอย่างนั้นแม้ว่าแนวรุกของพวกเขาจะทำไปได้ถึงสี่สิบสองประตูซึ่งเป็นรองเพียงแค่แมนซิตี้ทีมเดียวเท่านั้นนะครับที่ทำไปได้ถึงสี่สิบเจ็ดประตูทว่าทำไมระยะหลังผลงานที่เคยร้อนแรงเนี่ยกลับหายไปจนกลายเป็นที่มาของคำวิจารณ์ซึ่งที่มาที่ไปนะครับก็คงเป็นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลแม้ว่าจะยังนำจ่าฝูงและทิ้งห่างผู้ตามอยู่สี่คะแนนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่คือพวกเขาเนี่ยสะดุดในลีกมาแล้วสามนัดติดต่อกันจากเก้าแต้มที่ควรจะเก็บได้พวกเขากลับเก็บได้เพียงสองแต้มเท่านั้นไล่ตั้งแต่บุกไปเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ ศูนย์ศูนย์ เปิดบ้านเสมอลิเวอร์พูล ศูนย์ศูนย์ และล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับแมนยูไนเต็ดไปสองประตูต่อสามจากที่เคยเกือบจะได้ทิ้งห่างแมนซิตี้คู่แข่งแย่งแชมป์เป็นเก้าคะแนนนะครับตอนนี้เนี่ยช่องว่างกลับเหลือเพียงสี่คะแนนเท่านั้นไม่ใช่เพียงแค่ทำแต้มหล่นเท่านั้นนะครับแต่เกมรุกของพวกเขาก็ drop ลงไปอย่างที่เราเห็นในสามนัดที่ผ่านมาเพราะว่าพวกเขาทำได้เพียงสองประตูเท่านั้นและหนึ่งในนั้นคือการทำเข้าประตูตัวเองของคู่แข่งอีกด้วยซึ่งถ้าถามกันต่อว่าแล้วตัวรุกของพวกเขาเนี่ยฟอร์มตกแค่ไหนก็น่าจะสามารถดูได้จากสถิติเหล่านี้ที่เกิดขึ้นครับไล่ตั้งแต่บูกาโยซาก้าความหวังอันดับหนึ่งของทีมยิงประตูมาได้มาแล้วสิบสามนัดติดต่อกันในทุกรายการกาเบรียลมาติเนลลี่แม้จะฟอร์มร้อนแรงยิงหกประตูจากเจ็ดนัดใน ยู ซี แอล แต่ในพรีเมียร์ลีกเขาทำได้เพียงประตูเดียวจากการลงเล่นสิบเจ็ดนัดในซีซั่นนี้ขณะที่นักเตะใหม่อย่างโนนี่มาดูเอเก้ยังไม่สามารถส่งบอลไปจมก้นตาข่ายได้เลยจากสิบสี่เกมที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกส่วนความหวังใหม่ในแดนหน้าในตำแหน่งหน้าเป้าอย่างวิกตอร์เยเคเรสก็ทำได้เพียงประตูเดียวจากสิบเอ็ดนัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกและประตูที่ทำได้ก็เป็นจุดโทษอีกด้วยด้านเลอันโดร ทรอสซาร์นะครับก็ยิงได้เพียงประตูเดียวจากสิบเอ็ดนัดหลังสุดในทุกรายการส่วนกัปตันทีมอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดก็ยิงได้เพียงประตูเดียวจากที่ลงเล่นมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดในซีซั่นนี้ ขณะที่เอเบเรชีเอเซ่ยังโดนจำกัดนาทีในการลงเล่นอยู่ เนื่องจากอาร์เตต้ามองว่าเขายังต้องปรับตัวสำหรับการลงเล่นทีๆเพราะที่นี่ความเข้มข้นแตกต่างจากคริสตัลพาเลซอย่างสิ้นเชิง ซึ่งผู้เล่นทุกคนที่กล่าวมาแทบจะเป็นแนวรุกทั้งหมดของอาร์เซนอลที่ฟิตและสามารถลงเล่นได้ตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลจนมาถึงตอนนี้ จนทำให้เราเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมระยะหลังเนี่ยอาร์เซนอลเวลาจะเอาชนะใครในลีกได้ก็มักจะชนะแบบหืดจับเสมอ โดยเฉพาะเมื่อไล่ตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ เริ่มกันตั้งแต่เปิดบ้านชนะวูฟแฮมตันสองประตูต่อหนึ่งบุกชนะเอเวอร์ตันศูนย์ประตูต่อหนึ่งและชนะไบรตันในบ้านสองประตูต่อหนึ่งแม้จะมี สอง นัดนะครับที่ยิงคู่แข่งได้ สามถึงสี่ ประตูในเกมเอาชนะแอสตันวิลล่าและบอร์นมัธแต่เมื่อเหล่าแนวรุกพร้อมใจกันฟอร์มตกแบบนี้ ผลงานในสนามก็ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ เหมือนที่เราเห็นกันในเวลานี้นี่แหละครับ และสิ่งที่น่าตกใจคือการทำเข้าประตูตัวเองของคู่แข่งเนี่ยกลับกลายเป็นดาวซัลโวอันดับ สาม ของอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ด้วยจำนวน สี่ ประตู เพราะว่าผ่านไปแล้วถึง ยี่สิบสาม นัด เชื่อไหมครับว่าดาวซัลโวของอาร์เซนอลในลีกเนี่ยทำได้เพียง ห้า ประตูเท่านั้น ซึ่งก็มี สอง คนคือวิกตอร์เยเคเรสและเลอันโดรทรอสซาซึ่งสาเหตุก็อาจจะมาจากความมั่นใจที่ค่อยๆ หดหายไปครับ หรือว่าความยากที่จะต้องเจอกับคู่แข่งที่เล่นเกมรับแบบ low block ใส่แทบจะทุกสัปดาห์ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ก็คือประเด็นต่อไป เมื่อฉายาปืนใหญ่กลับไม่มีคนลั่นไกยิง อย่างที่ทราบกันดีครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยคือเจ้าแห่งการทำประตูจากลูกนิ่งใช่ไหมครับ จากการทำไปแล้วทั้งหมด สิบหก ประตูเฉพาะลูก set piece ซึ่งอันนี้เนี่ยรวมจุดโทษด้วยนะครับ แต่ในเกมล่าสุดที่อาร์เซนอลแพ้กับแมนยูไนเต็ดสองประตูต่อสามเนี่ย พวกเขาใช้เวลาแทบทั้งครึ่งหลังในการไล่ล่าประตูตีเสมอ แต่ก็แทบไม่สามารถสร้างโอกาสจะแจ้งจากจังหวะ open play ได้เลย แม้ว่าอาร์เซนอลจะเป็นทีมที่ครองบอลได้ดี และทำประตูจากลูกตั้งเตะได้อย่างสม่ำเสมอ แต่การที่พวกเขาผลิตสกอร์จากการเล่นในจังหวะ open play ได้น้อยมากเนี่ย มันก็ยังคงเป็นเรื่องแปลกสำหรับทีมที่กำลังนำจ่าฝูงณตอนนี้ครับ เชื่อไหมครับว่าสื่ออย่าง The Athletic ได้ออกมาเปิดเผยสถิติว่า หากตัดลูกจุดโทษ ลูกตั้งเตะ และการทำเข้าประตูตัวเองออกไป พวกเขาจะยิงได้เพียง ยี่สิบสอง ประตูเท่านั้นจาก ยี่สิบสาม นัดในฤดูกาลนี้ ขณะที่เมื่อเราเทียบสถิติแบบเดียวกันนะครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาจะทำได้ทั้งหมด สามสิบหก ประตูลิเวอร์พูล ยี่สิบแปด ประตูแมนยูไนเต็ด ยี่สิบหก ประตู ส่วนแอสตันวิลล่า บอร์นมัธและเบรนท์ฟอร์ดทำได้ทีมละ ยี่สิบสี่ ประตูเท่ากัน ส่วนเชลซีทำได้เท่ากับอาร์เซนอลนะครับด้วยจำนวน ยี่สิบสอง ประตู ทั้งๆที่ขุมกำลังแนวรุกของไอ้ปืนใหญ่เนี่ยถือว่าหลากหลายที่สุดทีมหนึ่งในลีกเลย อีกสิ่งหนึ่งที่น่าตกใจคือตลอด สี่ เกมลีกในเดือนมกราคมนะครับอาร์เซนอลมีค่า เอ็กซ์ จี จากจังหวะ Open Play เนี่ยรวมกันเพียง สองจุดสองเก้า เท่านั้น หรือเฉลี่ยเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ต่อเกม ซึ่งในบรรดาทีมพรีเมียร์ลีกทั้งหมดนะครับเดือนนี้เนี่ยพวกเขามีค่า เอ็กซ์ จี ดีกว่าเพียงแค่เบอร์ลี่เท่านั้นที่มีค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด ในจังหวะ Open Play วูฟแฮมตัน ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เอเวอร์ตัน ศูนย์จุดสี่สอง ในขณะที่ Nottingham Forest ศูนย์จุดห้าเจ็ด เท่ากับอาร์เซนอล ทีนี้เมื่อเราหันไปมอง squad depth ของอาร์เซนอลพวกเขาก็มีแนวรุกดีๆกองอยู่มากมาย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้มันช่างสวนทางกับสิ่งที่ควรจะเป็นอย่างปฏิเสธไม่ได้จริงๆ ในขณะเดียวกันนะครับอาร์เซนอลก็ยังขาดกองหน้าหรือตัวรุกคนใดคนหนึ่งที่โดดเด่นเป็นพิเศษในฤดูกาลนี้ และแม้ว่าจะไม่จำเป็นนะครับว่าทีมแชมป์เนี่ยจะต้องมีคนเดียวที่ยิงประตูระเบิดระเบ้อที่สุด แต่ในอดีตที่ผ่านมาเราก็ไม่ค่อยเห็นเลยกับทีมแชมป์ที่ไม่มีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งแบกรับหน้าที่ในการทำประตูของทีม เพราะตามหลักทั่วไปนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากงานวิชาการของแกรี่เกเลตนักวิเคราะห์ฟุตบอลผู้ล่วงลับจากเคมบริดจ์นะครับโดยเขากล่าวในงานวิจัยเอาไว้ว่า คุณภาพเกมรับของทีมเนี่ยมักจะถูกกำหนดโดยผู้เล่นแนวรับที่อ่อนที่สุด ในขณะที่คุณภาพของเกมรุกมักจะขึ้นอยู่กับผู้เล่นแนวรุกที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันฟังดูสมเหตุสมผลครับ เพราะว่าการป้องกันเนี่ยเป็นเรื่องในเชิงของการตั้งรับและคู่แข่งเอง ก็สามารถเจาะจงที่จะโจมตีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งได้ ส่วนเกมรุกก็เป็นเรื่องในเชิงรุกนะครับ และคุณก็สามารถพยายามส่งบอลไปให้ผู้เล่นที่ดีที่สุดของคุณได้ แต่คำถามคือใครคือตัวรุกที่ดีที่สุดของอาร์เซนอลณตอนนี้หากดูตามสถิติแบบตรงไปตรงมานะครับ คนคนนั้นก็คือเลอันโดร ทรอสซาด้วยผลงานการมีส่วนร่วมกับประตูถึง เก้า ครั้ง จาก ห้า ประตูและ สี่ แอสซิสต์ที่เขาทำได้ในพรีเมียร์ลีก ซึ่งทรอสซาเป็นนักเตะที่มีเทคนิคสูงอย่างชัดเจน และมีจังหวะสำคัญสำคัญหลายครั้งในฤดูกาลนี้ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าผู้เล่นระดับทรอสซาเนี่ยอาจจะเหมาะเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำคัญในขุมกำลังของทีมลุ้นแชมป์มากกว่าที่จะเป็นคนที่จะต้องฝากความหวังเป็นอันดับหนึ่งเอาไว้ในทุกๆสัปดาห์โดยหลักแล้วตัวรุกที่ควรเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดของอาร์เซนอลเนี่ยควรจะเป็นหนึ่งในสองคนนี้ นั่นก็คือบุกาโยซาก้าหรือมาร์ตินโอเดการ์ดนั่นเอง โดยซาก้านะครับแม้ว่าเจ้าตัวจะได้อานิสงส์จากลูกจุดโทษไม่น้อยเลย แต่เขาก็มีส่วนร่วมกับประตูถึง ยี่สิบห้า ครั้งทั้งในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ แต่ในฤดูกาลที่แล้วซึ่งเจออาการบาดเจ็บรบกวนเนี่ยตัวเลขนั้นลดลงเหลือเพียงแค่ สิบหก ครั้งเท่านั้น และในซีซั่นนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องความฟิตอีกด้วยทำให้เขาทำได้เพียง เจ็ด ครั้งเท่านั้น ส่วนโอเดการ์ดตัวเลขก็ลดลงในลักษณะคล้ายกันครับจาก ยี่สิบสอง ครั้งเหลือ สิบแปด ครั้ง จากนั้นเหลือเพียง สิบเอ็ด ครั้งในฤดูกาลก่อน และซีซั่นนี้เหลือเพียงแค่ สี่ ครั้งเท่านั้น จากการยิงได้ประตูเดียวกับอีก สาม แอสซิสต์ แน่นอนว่าฟอร์มของทั้งคู่สัมพันธ์กันอย่างชัดเจน เพราะว่าในช่วงที่ดีที่สุดเนี่ยซาก้าและโอเดการ์ดคือคู่หูในแนวรุกที่อันตรายที่สุดในลีก โดยเมื่อสองซีซั่นก่อนนะครับหากวัดจากสถิติการจ่ายบอลนอกกรอบเขตโทษเข้าไปในกรอบเนี่ยการจ่ายบอลจากโอเดการ์ดไปหาซาก้านี่คือคู่ที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกและเชื่อไหมครับว่าจากซาก้าไปหาโอเดการ์ดนี่คืออันดับสองนะครับ ซึ่งนี่คือสิ่งที่สะท้อนได้อย่างชัดเจนว่าณตอนนั้นเนี่ยพวกเขาเล่นได้เข้าขากันมากแค่ไหน นอกจากนี้นะครับโอเดการ์ดในช่วงพีคเนี่ยยังช่วยยกระดับเพื่อนร่วมทีมรอบข้างอย่างชัดเจนเลย แม้แต่กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ที่ยืนริมเส้นฝั่งซ้ายสุดก็ยังเล่นได้ดีเมื่อมีโอเดการ์ดประจำการอยู่ในสนาม เพราะว่าในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมาร์ติเนลลี่เคยยิงได้ถึง สิบห้า ประตูในพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งยังคงเป็นสถิติที่ดีที่สุดของเจ้าตัวมาจนถึงทุกวันนี้ทีนี้เมื่อเราพูดถึงกันในเชิงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับแทบไม่มีทีมแชมป์ทีมไหนเลยที่จะมีผู้เล่นที่มีส่วนร่วมในการทำประตูมากที่สุดแล้วมีจำนวนน้อยเท่ากับของอาร์เซนอลในปีนี้อย่างทรอสซาที่มีส่วนร่วมไปเพียง เก้า ประตู แม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะยังเหลืออีก สิบห้า นัดนะครับแต่ด้วยผลงานตอนนี้ของทีมก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีแนวโน้มที่ทรอสซาหรือคนอื่นเนี่ยจะสามารถทำประตูได้แบบเป็นกอบเป็นกำหลัก สิบ ประตูเลยโดยสถิติที่ต่ำสุดของผู้เล่นมีส่วนร่วมกับประตูสำหรับทีมแชมป์เนี่ยคือเควินเดอบรอยน์นะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งตอนนั้นเขาทำได้ทั้งหมด สิบแปด ครั้ง แต่ตอนนั้นเนี่ยเดอบรอยน์ก็ยังถือว่ายอดเยี่ยมนะครับในปีนั้นเพราะว่าเขาทำได้ถึง สิบสอง แอสซิสต์กับอีก หก ประตู แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้เด่นแค่ตัวเองเท่านั้นแต่ก็ยังช่วยยกระดับคนอื่นอีกด้วย แถมปีนั้นเขายังคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ซึ่งยากจะจินตนาการนะครับว่าฤดูกาลนี้เนี่ยจะมีแนวรุกของอาร์เซนอลคนไหนติดโผในการลุ้นรางวัลนี้บ้าง เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับทีมจ่าฝูงเป็นอย่างมากนะครับ แม้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้เนี่ยจะบ่งชี้ว่าสไตล์ของอาร์เซนอลเนี่ยคือการไม่โยนภาระการทำประตูไว้ที่คนใดคนหนึ่ง แต่เมื่อพวกเขาไม่มีคนที่คอยลั่นไกแบบนี้ต่อไป ผลงานก็อาจจะย่ำแย่ลงเรื่อยๆคล้ายกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้ซึ่งบางทีการวางหมากของมิเกล อาร์เตต้าก็อาจจะมีส่วนไม่มากก็น้อยสำหรับผลงานที่เกิดขึ้น จนมีหลายคนเริ่มตั้งคำถามขึ้นมาว่า หรือบางทีแท็กติกอาจมีส่วน ย้อนกลับไปในวันที่อาร์เซนอลแพ้กับแมนยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยวันนั้นช่วงระหว่างพักครึ่งนะครับ ปาทริก เวียร่าเนี่ยอดีตตำนานของไอ้ปืนใหญ่ซึ่งรับหน้าที่วิเคราะห์เกมใน Sky Sports ได้แสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมาว่า ความรู้สึกของผมคืออาร์เซนอลเนี่ยไม่กล้าเสี่ยง พวกเขาส่งบอลกลับหลังกันมากเกินไปแทนที่จะพยายามเล่นไปข้างหน้าและเวียร่าก็ยังบอกอีกนะครับว่าผมอยากเห็นทีมที่กล้าหาญกว่านี้ กล้าเสี่ยงกว่านี้ เพราะเกมมันดูตึงเครียดมากๆ และไม่มีความกล้าเล่นในเกมรุกอย่างที่ควรจะเป็นเลย ในขณะที่รอยคีนตำนานนักเตะของยูไนเต็ดเองที่นั่งอยู่ข้างๆก็เสริมไปในทิศทางเดียวกันว่า ดูเหมือนว่าอาร์เซนอลจะลังเลและประมาทเล็กน้อย แฟนบอลเองก็ดูตึงเครียดราวกับเผชิญกับความท้าทายเลย และทีมก็รับมือกับบรรยากาศตรงนั้นไม่ดีเอาซะเลย ซึ่งคำวิจารณ์จาก สอง อดีตกองกลางระดับตำนานนะครับได้สะท้อนให้เห็นถึงแรงกดดันที่อาร์เซนอลกำลังเผชิญในช่วงโค้งสำคัญของฤดูกาลซึ่งอาจจะเป็นบททดสอบสำคัญสำหรับแท็กติกและภาวะผู้นำของมิเกล อาร์เตต้าอย่างแท้จริง ซึ่งจุดนี้มันก็สะท้อนออกมาผ่านผลงานในสนามที่เกิดขึ้นจริงในช่วงที่ผ่านมาแม้เวลานี้อาร์เซนอลยังคงตระหง่านเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีก แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันคือซีซั่นนี้เนี่ยมีค่อนข้างหลายนัดเลยที่อาร์เซนอลควรทำได้ดีกว่านี้ โดยเฉพาะการเปิดหน้าแรกเพื่อเล่นเกมรุก ไล่ตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นที่อาร์เซนอลบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ หนึ่งศูนย์ ในเกมนั้นเนี่ยอาร์เซนอลมีช่วงเวลาที่ดีกว่าเจ้าบ้านชัดเจนนะครับ แต่เกมนั้นอาร์เตต้าก็เลือกที่จะเล่นแบบ play safe ไว้ก่อนเพื่อหวังคว้าให้ได้หนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อย ทว่าสุดท้ายเกมนั้นก็ต้องมาโดนทีเด็ดฟรีคิกของโดมินิกโซบอสไลในช่วงท้ายเกม พอเร่งจะเอาประตูคืนก็ไม่ทันแล้วจนต้องกลับบ้านไปแบบมือเปล่า หรือแม้แต่เกมที่ Stadium of Light ครับวันนั้นอาร์เซนอลบุกไปพลิกขึ้นนำซันเดอร์แลนด์ได้ สองประตูต่อหนึ่งในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายหลังจากที่โดนนำไปก่อน แม้ว่าสิ่งที่ควรทำคือการปิดเกมให้อยู่ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม อาจจะเน้นเกมรับเน้นชัวร์ไว้ก่อน หรือจะเป็นการบุกกดเข้าใส่ให้เจ้าบ้านงงหัวไม่ขึ้นก็ได้ แต่วันนั้นอาร์เซนอลกลับเลือกเล่นแบบ play safe จนเกินไป แถมยังปล่อยให้เจ้าบ้านโหมใส่ตลอดช่วงเวลาที่เหลือ สุดท้ายซันเดอร์แลนด์ก็มาตีเสมอได้ในช่วงทดเจ็บ จาก สาม แต้มกลายเป็นเพียงแต้มเดียวเท่านั้น เช่นเดียวกับเกมที่ไปเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ อาร์เซนอลทำได้เพียงเสมอกับเชลซี หนึ่งประตูต่อหนึ่งเท่านั้น แม้ว่าวันนั้นเนี่ยเจ้าบ้านจะเหลือผู้เล่นเพียง สิบ คนตั้งแต่นาทีที่ สามสิบแปด แม้เกมนั้นอาร์เซนอลจะครองบอลได้เหนือกว่า แต่หากว่ากันด้วยรูปเกมเนี่ยกลายเป็นฝั่งเชลซีที่เหลือ สิบ คนทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำจนเกือบเป็นฝ่ายชนะ ในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้เร่งเปิดเกมบุกสักทีจนทำให้เชลซีสามารถตั้งหลักได้ และแบ่งแต้มจากพวกเขาได้ในท้ายที่สุด ซึ่งความจริงแล้วยังมีอีกหลายเกมนะครับที่พวกเขามีบทสรุปคล้ายกับเกมเหล่านี้ โดยเฉพาะกับสามนัดล่าสุดที่สะดุดไปแบบสดๆร้อนๆเลยแม้ว่าเพื่อความแฟร์กับมิเกล อาร์เตต้านะครับเราอาจจะต้องเข้าใจว่าบางครั้งการเล่นแบบ play safe มันก็เป็นสิ่งที่ควรทำจริงๆ โดยเฉพาะกับการแข่งขันระยะยาวอย่างเกมลีกที่ต้องลงฟาดแข่งกันถึง สามสิบแปด นัด ซึ่งมันไม่ได้วัดว่าใครสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับแต่ต้องวัดกันที่ว่าใครจะผิดพลาดน้อยที่สุด แต่ในขณะเดียวกัน การเล่นแบบ play safe เนี่ยก็อาจจะเป็นดาบสองคมได้เช่นกัน เพราะบางครั้งหากคุณกล้าลองกล้าเสี่ยงมากขึ้น คุณก็อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าก็เป็นได้ เหมือนวลีที่เราคุ้นเคยกันดีครับว่า high risk high return ซึ่งเชื่อว่าในบางนัดหรือบางสถานการณ์อาร์เซนอลในมือของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยสามารถลองเสี่ยงได้ เพียงแต่ว่าพวกเขาเลือกที่จะไม่ทำก็เท่านั้น เพื่อเล่นในทางเลือกที่ปลอดภัยมากกว่านั่นเอง สุดท้ายตอนนี้เราอาจจะยังตัดสินไม่ได้ว่าการเล่นแบบนี้เนี่ยมันจะล้มเหลวหรือเปล่า เพราะว่ามีเพียงแค่เวลาเท่านั้นที่จะสามารถให้คำตอบได้ แต่จากสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้บางทีถ้ากล้าเสี่ยงมากขึ้นแบบที่วีเอร่าบอกไว้ ก็อาจส่งผลดีกับผลงานในอนาคตอันใกล้ก็เป็นได้ครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหลืออีกเพียง สิบห้า นัด และอาจจะถึงเวลาแล้วที่มีเท่าไหร่ ปืนใหญ่ก็ต้องใส่ให้หมดแล้วล่ะครับ บทสรุปแล้วนะครับ แม้ว่าผลงานในเกมรุกหรือสไตล์การเล่นของไอ้ปืนใหญ่เนี่ยอาจจะโดนวิจารณ์อย่างหนักเลยในช่วงหลัง อย่างไรก็ตามความจริงก็ยังคงอยู่นะครับที่ว่าอาร์เซนอลยังคงนำเป็นจ่าฝูงด้วยระยะห่างสี่แต้ม และยังคงเป็นตัวเต็งจ๋าๆอยู่ในการคว้าแชมป์ลีก โดยตามการจำลองของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของ Opta นะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการคว้าแชมป์ของพวกเขายังสูงถึง แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการคำนวณหลายครั้ง ซึ่งนั่นหมายความว่าโอกาสก็ยังอยู่ในมือของพวกเขาเหมือนเดิม ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงก่อนหน้านี้นะครับช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนถึงต้นธันวาคมอาร์เซนอลเองก็เคยมีอาการแกว่งเล็กน้อยมาแล้ว แต่ก็ตอบสนองกลับมาได้อย่างยอดเยี่ยม และเมื่อแรงกดดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลพร้อมกับความกระหายคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งชะตากรรมของพวกเขาจะขึ้นอยู่กับว่าทีมเนี่ยจะฟื้นตัวจากการสะดุดรอบล่าสุดได้ดีแค่ไหน และที่สำคัญนะครับมิเกลอาร์เตต้าจะแก้ไขปัญหาในแนวรุกได้อย่างไร ก็คงต้องมาติดตามรอชมกันต่อไปครับเพราะถ้าหากถามกันตอนนี้ว่าอาร์เซนอลจะสามารถคว้าแชมป์ได้หรือเปล่า คนที่ให้คำตอบนี้ได้ดีที่สุดก็คงไม่ใช่ใครอื่นใด แต่คือตัวของอาร์เซนอลเองนี่แหละครับและสุดท้ายก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag มี สี่ รสชาติด้วยกัน รสมะเขือเทศ รสกุ้ง รสสาหร่าย และรสใหม่ล่าสุดอย่างข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag หัวหอม sour cream เคี้ยวเพลินเคี้ยวมันรสชาติถูกปาก คำเดียวบอกเลยว่าไม่พอครับผม สามารถซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับ หรือว่าจะ Delivery ผ่านแอปก็ได้นะช็อปออนไลน์ผ่านทาง Shopee ราคาเดิม ยี่สิบ บาทเท่านั้น วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
We are one. We are one.